สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ก็มาสวัสดีกันเนาะค่ะเนาะอีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ในช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้ถุงเงินพารวยก็จะมาพาทำบุญแล้วก็มีตัวเลขดีๆมานำเสนอเนาะค่ะเป็นของคุณยายเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็สิพาเที่ยววัดอรุณอีกครั้งเนาะค่ะพาเที่ยววัดอรุณเนาะค่ะ ตรงนี้คือท่าเรือท่าเตียนเด้อค่ะเป็นท่าเรือท่าเตียนเนาะค่ะเนาะ เรือข้ามฟากไปวัดอรุณเนาะค่ะ ก็สิพา ชมคลิปบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีเด้อค่ะบรรยากาศดีที่วัดอรุณเนาะค่ะเนาะตรงนี้คือฝั่งกรุงเทพเนาะค่ะฝั่งกรุงเทพฝั่งวัดพระแก้ว ที่ยืนอยู่ตรงนี้คือจะรอเรือข้ามฟากเนาะค่ะเพื่อจะข้ามฝั่งไปวัดอรุณเนาะค่ะอากาศตอน เช้าเป็นอากาศที่ดีมากเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีมากเนาะค่ะฝนตก น้ำก็ขึ้นเต็มเลยเนาะค่ะแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะค่ะแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้น แล้วฝนก็ตกเนาะค่ะ ก่อนอื่นก็ช่องถุงเงินพารวยก็ขอขอบคุณเนาะค่ะขอบคุณ FC พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมในช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะถุงเงินพารวยก็จะพาไปไหว้พระเนาะค่ะพาไปไหว้พระ วัดอรุณอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็จะพาชมบรรยากาศ ยามมื้อเช้าแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะค่ะ รอเรือเนาะค่ะเนาะรอเรือที่จะข้ามฟากไปฝั่งพุ่นก็เลยถ่ายคลิป บรรยากาศตอนเช้าให้เบิ่งเนาะค่ะเพราะว่า ฝนตกเนาะค่ะฝนตกแล้วก็ฟ้าครึ้มช่วงเช้าเนาะค่ะ ถ่ายให้เบิ่งช่วงนี้นี่ เป็นช่วงประมาณ7 โมงเนาะค่ะเนาะ7 โมงเช้า7 โมงเช้าเนาะค่ะที่จะข้ามเรือไปฝั่งวัดอรุณก็ถ่ายเห็นบรรยากาศช่วงเช้าๆก่อนเนาะค่ะเนาะ ลมแรงเนาะค่ะมี ลมแรงแล้วก็ฝนลงเม็ดปล่อยๆเนาะค่ะลมแรงแล้วฝนลงเม็ดปล่อยๆ พานั่งเรือข้ามฟากเนาะค่ะผู้ใดที่ ยังไม่เคยมานะคะผู้ใดยังบ่เคยมาเที่ยววัดอรุณมาได้เด้อค่ะไปง่ายมาง่ายเนาะค่ะเนาะ ไปง่ายมาง่ายเนาะค่ะ นั่ง MRT ก็ได้เนาะค่ะนั่ง MRT ก็ได้นะคะหรือนั่ง BTS นะคะแล้วก็ ใครที่มาจากด้านสมุทรปราการก็มาลงที่อโศกแล้วก็มาต่อที่สถานีสุขุมวิทแล้วก็มาลงที่สนามชัยเขตได้นะคะ ลงได้สองสถานีนะคะ อีกสถานีอันหนึ่งจำไม่ได้นะคะ ถุงเงินพารวยก็จำบ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าถุงเงินพารวยถนัดนั่งรถเมล์เนาะค่ะ ไปรถเมล์มันไปสะดวกไหมค่ะ ไปสะดวก ไปง่ายมาง่ายเนาะค่ะ ค่ารถก็ถูกพร้อมเนาะค่ะ แต่นั่ง BTS แล้วก็ MRT ก็ค่ารถก็จะแพงแน่ อันนี้ก็ถุงเงินพารวยก็ตื่นตั้งแต่ตี 5 เนาะค่ะ นั่งรถเมล์ 6 โมงเช้า สาย 25 เนาะค่ะ ถุงเงินพารวยก็มาเที่ยวไหว้พระ พรุ่งนี้ก็เดินทางกลับจังหวัดบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาไหว้พระวัดอรุณอีกครั้งหนึ่งก่อนกลับเนาะค่ะ เพื่อจะมาลอดแท่นพระเจ้าตากเนาะค่ะ ของพระเจ้าตากแล้วก็รัชกาลที่ 2 เนาะค่ะ มีสองที่ แล้วก็ลอดไอ้ยักษ์วัดแก้งเนาะค่ะ สายมูต้องรู้เนาะค่ะเนาะ สายมูต้องรู้ ถ้าผู้ใดมากับถุงเงินพารวยนะคะ ถุงเงินพารวยก็จะเป็นสายมูประมาณหนึ่งเนาะค่ะ สายมูพาชมตรงนั้นตรงนี้เนาะค่ะเนาะ เพื่อจะเอาตัวเลขดีๆ มานำเสนอเนาะค่ะ ให้กับพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาติดตามในช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะเนาะ ก็เลยพาถ่ายบรรยากาศแบบนี้มาให้เบิ่งเนาะค่ะ นะคะ บรรยากาศดีมากเด้อค่ะเด้อ บอกเลยว่าบรรยากาศเช้านี้ดีมากเนาะค่ะ เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆ เพราะว่ามันได้วิวที่แบบงามมากเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชม งาม งามอีหลีเนาะค่ะ เอาค่ะ ท่านผู้ชม กะมาเบิ่งตัวเลขกันเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นเลขของคุณยายเลี้ยงเนาะค่ะ คุณยายเลี้ยงนี่เป็นเลขที่เพิ่นได้มาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นได้มา งวดที่ผ่านมาบ่เข้าเด้อค่ะ งวดที่ผ่านมาบ่เข้าเด้อ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเป็นเลขฝันเพิ่นเนาะค่ะ งวดนี้เนาะค่ะ ผู้ใดสะดวกจด จดเด้อค่ะเด้อ ใครสะดวกจด จดเนาะค่ะ มีทั้งหมดสี่คู่เนาะค่ะ งวด 1 กันยา 2567 เนาะค่ะ คู่แรกเนาะค่ะเนาะ สะดวกจด จดเด้อค่ะ 23 29 39 69 เนาะค่ะ ไผสะดวกจดก็จดได้เลยเนาะค่ะ ไผจดบ่ทันรอแคปเด้อค่ะเด้อ ไผจดบ่ทันก็รอแคป ก็ให้เบิ่งบรรยากาศไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศนั่งเรือข้ามฟากเนาะค่ะ เพื่อจะข้ามไปฝั่งวัดอรุณเนาะค่ะเนาะ เพื่อจะข้ามไปฝั่งวัดอรุณเนาะค่ะ ก็เลยให้มาเห็นวิวธรรมชาติ วิวบรรยากาศเนาะค่ะ ด้านนี้นี่ข้ามมาฝั่งมาวัดอรุณแล้วเด้อค่ะ ข้ามฝั่งมาวัดอรุณแล้ว ที่มองเห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นฝั่งวัดพระแก้วเด้อที่นี่ค่ะ ตรงข้ามกับวัดอรุณนี่จะเป็นวัดโพธิ์เด้อค่ะเด้อ ตรงข้ามวัดอรุณนี่จะเป็นวัดโพธิ์เนาะค่ะ ด้านนี้ที่ถ่ายนี่จะเป็นฝั่งวัดอรุณแล้วเนาะค่ะเนาะ ข้ามฟากมาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงที่เห็นเนี่ยค่ะ ตรงที่เห็นนี่คือวัดโพธิ์เนาะค่ะ วัดโพธิ์ ตรงนี้คือท่าเรือที่ข้ามมาจากฝั่งพุ้นเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ก็เป็นบรรยากาศของวัดอรุณแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้จะเป็นฝนตกรินเนาะค่ะ ฝนตกริน ฝนตกรินอยู่ วัดอรุณเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มาให้เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะ ให้เห็นแค่บรรยากาศเนาะค่ะ เพราะว่ามันแต่เช้ามากเนาะค่ะ แต่คลิปแรกที่ลงไปเช้านี้เนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ ไอ้คลิปบรรยากาศที่ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปแรกที่ลงไปในเช้านี้เนาะค่ะ เช้าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ของวันที่ 24 สิงหาเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นบรรยากาศตอนเช้าเลยว่า นักท่องเที่ยวกำลังเริ่มเข้ามาเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็จะออกอากาศก็จะเป็นวันที่ 25 เนาะค่ะ คลิปนี้เนาะ จะออกอากาศของวันที่ 25 เนาะค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดี ถ้าผู้ใดมาก็อยากให้มาเนาะค่ะเนาะ อยากให้มาเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าอยากให้มาเบิ่งมาไหว้พระแล้วก็จุดพีคเนาะค่ะ สำหรับถุงเงินพารวยเองเนี่ย ถุงเงินพารวยทุกครั้งขึ้นมากรุงเทพนะคะ จะบ่พลาดวัดอรุณกับวัดระฆังเด้อค่ะ สำหรับถุงเงินพารวยเนาะ ถุงเงินพารวยมาทุกครั้ง ถุงเงินพารวยจะมาลอดแท่นพระเจ้าตากเนาะค่ะ จะมาลอดแท่นพระเจ้าตาก แล้วก็แท่นรัชกาลที่ 2 เนาะค่ะ เสร็จจากตรงนั้นก็จะไปลอดซุ้มไอ้ยักษ์วัดแก้งเนาะค่ะ ยักษ์วัดแก้งก็คือยักษ์วัดอรุณนี่แหละค่ะ คือสามหม่องเนี่ย ทุกคนถ้ามาต้องมาต้องลอดทั้งสองทั้งสามอย่างนี่แหละค่ะ จะบอกเลยว่าปังนะคะ ปังแน่นอนนะคะ ปังแน่นอน ถ้าผู้ใดมาแล้วบ่เคยเฮ็ดลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ใครที่มาแล้วยังไม่เคยมาตามที่ถุงเงินพารวยบอกเนาะค่ะ ก็คือมาถึงปุ๊บนะคะ ไหว้พระเรียบร้อยนะคะ ไหว้พระที่โบสถ์เรียบร้อย ก็ให้มาลอดแท่นพระเจ้าตากเนาะค่ะ ลอดแท่นพระเจ้าตากเสร็จแล้วก็ไปลอดแท่นพระบรรทมของรัชกาลที่ 2 เนาะค่ะ เสร็จจากนั้นแล้วก็ไปตรงยักษ์วัดแก้งนะคะ ที่เป็นยักษ์สองตนนะคะ ที่เพิ่นยืนอยู่ตระหง่านมากนะคะ เดี๋ยวคลิปนั้นเดี๋ยวก็จะลงให้ดูเช่นกันนะคะ ผู้ใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เนาะค่ะ ถุงเงินพารวยก็ขอบคุณเนาะค่ะเนาะ ฟังให้จบเด้อค่ะ เบิ่งให้จบแล้วทุกคนจะได้เห็นสิ่งที่สวยงามเนาะค่ะ ตัวเลขขึ้นแล้วนะคะเนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ เป็นเลขของคุณยายเลี้ยงนะคะ แคปหน้าจอนะคะ ใครสะดวกแคป แคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะเนาะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC เนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณ ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดี โชคดีที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ ผู้ใดมักตัวเลขของคุณยายเลี้ยงก็จัดเนาะค่ะ ผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้เนาะค่ะเนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเนาะค่ะเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเนาะค่ะ ผู้ใดมักก็จัด ผู้ใดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ก็เข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดี โชคดี แล้วก็รวยไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ช่องถุงเงินพารวยก็จะนำตัวเลขดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ แล้วก็พาไปมูเนาะค่ะ มานำเสนอเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงคลิปที่เฮ็ดบุญเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดี โชคดี